มอบเป็นของขวัญปีใหม่ กองทัพเรือโดยฐานทัพเรือสัตหีบ บูรณาการร่วมท้องถิ่น ปูพรมตรวจเชิงรุกโควิด สิบเก้า เพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดในพื้นที่ ในวันนี้กองทัพเรือโดยฐานทัพเรือสัตหีบ พลเรือโทนฤพลเกิดนาค ผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ ร่วมกับอำเภอสัตหีบและเทศบาลเมืองสัตหีบ นำเจ้าหน้าที่จัดตั้งหน่วยบริการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เชิงรุกให้ฟรี ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า มกราคม โดยให้บริการตรวจคัดกรองเชิงรุกแบบ Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค ให้กับข้าราชการ ทหาร ครอบครัว และพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับจากเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้ตั้งจุดให้บริการ สี่ จุด ในวันที่ สี่ และวันที่ ห้า มกราคม ประกอบด้วยที่ตลาดเช้าหน้าที่ทำการสำนักงานเทศบาลเมืองสัตหีบ ระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึงเวลา แปดนาฬิกา ที่สวนกรมหลวงชุมพร หรือสวนสาธารณะหนองตะเคียน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่สโมสรโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบ ตรวจเฉพาะข้าราชการและครอบครัว เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา และวันที่ สี่ มกราคม ที่โรงเรียนวัดช่องแสมสาร เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา และเวลา สิบสามนาฬิกาถึงเวลา สิบห้านาฬิกา โดยมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบ เจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขอำเภอสัตหีบ และเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขเทศบาลเมืองสัตหีบ ร่วมให้บริการตรวจโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ ซึ่งปรากฏว่ามีผู้เข้ามารับบริการตรวจเป็นจำนวนมาก ด้านพลเรือโทนฤพลเกิดนาค ผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ ได้กล่าวว่า กองทัพเรือโดยฐานทัพเรือสัตหีบ ร่วมกับอำเภอสัตหีบ และเทศบาลเมืองสัตหีบ มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน ที่เดินทางกลับจากการเยี่ยมภูมิลำเนา และกลับมาปฏิบัติงานในพื้นที่ จึงได้ตั้งจุดหน่วยบริการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เชิงรุกให้ฟรี ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า มกราคมนี้ โดยให้บริการตรวจคัดกรองเชิงรุกแบบ Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค ถ้าพบผลบวกก็จะดำเนินการตามกระบวนการที่ถูกต้องตามสาธารณสุขต่อไป เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และโควิดสายพันธุ์ใหม่โอมิครอน ไม่ให้แพร่กระจายออกไปเป็นวงกว้าง
เรียนพี่น้องประชาชนชาวสัตหีบทุกท่านนะครับ กองทัพเรือโดยฐานทัพเรือสัตหีบร่วมกับอำเภอแล้วก็ทางเทศบาลเมืองสัตหีบ ก็ห่วงใยนะครับประชาชนที่เดินทางกลับมาจากการเยี่ยมภูมิลำเนาในต่างจังหวัดนะครับกลับมาปฏิบัติงานในพื้นที่สัตหีบแห่งนี้ครับทางกองทัพเรือนะครับโดยฐานทัพเรือสัตหีบร่วมกับ ทางอำเภอแล้วก็เทศบาลเมืองสัตหีบก็ มีความพร้อมที่จะให้บริการนะครับตรวจคัดกรอง นะครับด้วย เอ ที เค นะครับให้ให้กับพี่น้องประชาชนที่มารับการตรวจนะครับก็พร้อมที่จะดูแลทุกๆท่านเลยนะครับก็ถ้ามีใครมีผลเป็นบวกก็จะดำเนินการตามกระบวนการที่ที่ถูกต้องนะครับตาม
News24
ที่ถูกต้องต่อไปนะครับ
ศิราชทิพย์ศรี
ครับครับขอบคุณมากครับ
รายงาน